กาลครั้งหนึ่ง มีชาวนาผู้หนึ่งเป็นผู้ที่ทำงานหนักมาก จากการไถนาเพาะปลูกข้าวในนาของเขานะครับ ทุกวันตั้งแต่เช้าจดค่ำ เพื่อให้ได้มีข้าวไว้เลี้ยงครอบครัวของเขา แล้วก็พ่อแม่ผู้สูงอายุของเขาด้วย และก็ยังรวมถึงเพื่อนๆแล้วก็ญาติญาติที่มีฐานะยากจน ซึ่งเขาเหล่านั้นมักจะแวะมาเยี่ยมบ้านของเขาบ่อยๆ เพื่อที่จะมาขอข้าวไปเลี้ยงครอบครัวของพวกเขาเหล่านั้น แต่สำหรับชาวนาคนนี้นะครับ ไม่ว่าเขาจะทำหรือจะให้มากขนาดไหน เขากลับไม่รู้สึกมีความสุข หรือเกิดความสงบสุขภายในจิตใจตนเองเลย กลับรู้สึกเหนื่อยหน่าย ท้อ แล้วก็เบื่อหน่าย ซึ่งเมื่อถึงเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ได้มา มักจะถูกใช้ แล้วก็แจกจ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเขาจึงต้องทำนาตลอดทั้งปี ไม่มีวันหยุด ด้วยภาระที่มีครอบครัวใหญ่ แล้วก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นอีกมากมาย แต่ทำไมไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเลย กลับรู้สึกท้อแท้ในที่สุด จนวันหนึ่งเขาก็ได้ไปพบกับฤาษีผู้หนึ่ง ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้หยั่งรู้ แล้วก็มีความรู้อันมากมาย ซึ่งอาศัยอยู่ที่อาสม ใกล้ๆกับบ้านของเขานะครับ เรื่องของชาวนานี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าของชาวอินเดีย ซึ่งครูมักจะเล่าให้นักเรียนฟัง เพื่อให้เข้าใจหลักการของคัมภีร์พระเวทอย่างชัดแจ้งแล้วก็ถูกต้อง และเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์ครับ แต่ถูกส่งต่อกันแบบปากต่อปาก จากครูสู่นักเรียน รุ่นแล้วรุ่นเล่า เป็นลักษณะเปรียบเทียบ ที่เขาเรียกกันว่าหิรัญยนิธิ ซึ่งมันก็หมายถึงขุมทรัพย์ที่ถูกซ่อนเอาไว้นั่นแหละครับ เรื่องขุมทรัพย์ที่ถูกซ่อนนี้เนี่ย จริงๆผมก็เคยทำมาแล้วนะครับ ประมาณคลิปหรือสองคลิปเนี่ยแหละเท่าที่จำได้ แต่วันนี้จะมาขยายความให้เข้าใจมากขึ้น จริงๆความหมายของคำว่าขุมทรัพย์ที่ถูกซ่อนเอาไว้ หรือสมบัติเนี่ยนะครับ ในที่นี้เขาต้องการสื่อถึงความหมาย ก็คือ อาตมะ คำว่าอัตมะนี้มันก็คือธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงที่อยู่ภายในจิตของเรานั่นเองครับ ซึ่งมันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขแล้วก็ความพอใจ แล้วก็ยังรวมถึงความสงบอันแท้จริง ซึ่งในเรื่องเล่าเกี่ยวกับชาวนานี้นะครับเขาก็ชี้ให้เห็นว่าการตรากตรำของชาวนาผู้นี้ แสดงถึงความพยายามที่ผิดที่ผิดทางในการที่จะค้นหาความพึงพอใจแล้วก็ค้นหาความสุขอันสมบูรณ์ โดยผ่านกิจกรรมทางโลกนั่นก็คือการทำนาเพื่อปลูกข้าวเลี้ยงครอบครัวแล้วก็บริจาคให้แก่ผู้อื่น แทนที่จะแสวงหาความสุขและความพึงพอใจที่สมบูรณ์นั้นจากภายในตนเอง ซึ่งสำนึกอันไร้ประโยชน์ของความพยายามใดๆทางโลกนั้นไม่อาจตอบสนองให้เกิดเป็นความสุขและความพอใจที่สมบูรณ์ที่สุดได้ครับ หลายๆคนอาจจะเป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นทำบุญบริจาคทานช่วยเหลือผู้อื่นมามากมายนะครับแต่ในบางทีการกระทำต่างๆที่ว่ามานี้ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ที่จะทำให้ตนเองนั้นมีความสุขได้อย่างแท้จริง อันนี้ล่ะครับที่เขาเรียกกันว่า กิจกรรมทางโลกเพราะบางที สิ่งที่ได้รับตอบแทนอย่างที่ตนเองหวังนั้นกลับไม่เป็นไปอย่างที่คิดที่ว่าเมื่อฉันทำดีแล้วฉันต้องได้ดี ได้รับการยอมรับ แต่เอาเข้าจริงๆสังคมทุกวันนี้ มักจะกำหนดกฎเกณฑ์อะไรเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ครับ ทำให้ผู้ที่พยายามจะทำดีอย่างเช่นการบริจาค หรือการช่วยเหลือผู้อื่นต้องมานั่งบ่นกับตนเองว่า ทำดีแล้วไม่ได้ดี ก็ทำให้รู้สึกตนเองนั้นเฟลแล้วก็รู้สึกเสียเวลาที่ได้ทำไปต่างๆนานานะครับซึ่งหลายๆคนเมื่อรู้สึกเช่นนั้นถ้าทางฮินดูก็มักจะไปหาคำสอนจากพระเวทหรือทางพุทธนั้นก็จะเข้าหาพระหาเจ้าเพื่อต้องการคำตอบจากพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนกับที่ชาวนาในเรื่องนี้ล่ะครับได้ไปหาฤาษีเพื่อหาคำตอบแล้วก็คำแนะนำให้กับตนเอง ไปฟังกันต่อครับเรื่องของชาวนา เมื่อชาวนาเดินไปยังอาสมของฤาษีผู้นี้ก็ได้พบว่า ท่านฤาษีนั้นได้กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ และกำลังทำสมาธิอยู่ และชาวนาผู้นั้น ก็ได้อดทนรอจนกระทั่งฤาษีได้ลืมตาขึ้นมา และเมื่อพบชาวนาผู้นั้น ท่านฤาษีก็ได้ทักว่า เป็นอย่างไรเล่าท่านสบายดีหรือไม่ ชาวนาก็ได้พูดถึงเรื่องราวปัญหาต่างๆของตนเอง และก็ได้ขอคำแนะนำจากท่านฤาษี ฤาษีก็หลับตาลงแล้วสักครู่ก็ได้ลืมตามา และก็ได้ตอบแก่ชาวนาว่า หิรัญญานิธิดุนโท หมายถึง ให้ลองมองหาขุมทรัพย์ที่ซุกซ่อนอยู่สิ ซึ่งฟังฟังแล้วนะครับอย่าว่าแต่ชาวนาเลย เราเองฟังแล้วก็ยังรู้สึกว่า คำพูดนี้นั้น มันฟังดูคลุมเครือเหลือเกิน ขุมทรัพย์ที่ซุกซ่อนอยู่ ชาวนาทบทวนเบาๆ ทันใดนั้น ความคิดก็แวบขึ้นมาในหัวเขาแวบหนึ่ง เขารู้สึกตื่นเต้นมากด้วยความที่ ฤาษีท่านนี้มีชื่อเสียงเรื่องของความฉลาดมากด้วยความรู้แล้วก็ญาณอันยิ่งใหญ่ ชาวนาผู้นี้จึงคิดเอาเองว่า เรื่องที่ท่านพูดมานั้นก็คือเรื่องจริงที่แน่นอน และเขาก็เดาว่า ขุมทรัพย์ที่ฤาษีพูดถึงนี้ ก็น่าจะหมายถึงสมบัติที่ซ่อนอยู่แน่นอนไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งในบริเวณที่นาหรือบริเวณบ้านของเขา ซึ่งถ้ามันมีจริงไอ้เจ้าความร่ำรวยนี้นะครับที่ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งนั้น เขาสามารถเอามาซื้อหาอาหารที่จำเป็นในการที่จะเลี้ยงทุกคนและก็รวมถึงไว้บริจาคให้กับญาติได้ด้วย โดยที่ตนเองนั้นไม่ต้องเหนื่อยทำนาทำงานหนักให้มากเหมือนทุกวันนี้ ขณะนั้นฤาษีกำลังจะพูดต่อแต่ชาวนาก็พลันลุกขึ้นแล้วก็รีบเดินกลับบ้านของตนเองทันทีโดยที่ไม่ได้รอให้ฤาษีนั้น อธิบายสิ่งใดเพิ่มเติมเลย เมื่อชาวนาวิ่งกลับมาถึงที่นาของตน เขาก็ได้ลงมือขุดหลุมในที่นาของเขาทันที ชาวนาผู้นั้นคิดว่าเขาอาจจะขุดผิดที่ เขาจึงเริ่มขุดใหม่อีกหลุม อีกหลุม อีกหลุม และก็อีกหลุม แต่หลายๆหลุมผ่านไปก็ไม่ได้พบหรือเจอสิ่งใด นอกจากเศษดินที่สกปรกกับความเหนื่อยแล้วก็เสื้อผ้าที่เริ่มจะสกปรกมากขึ้น ผู้ที่แสวงหาความรู้จากทางจิตวิญญาณบางคนก็เหมือนกับชาวนาคนนี้ครับที่ได้รับรู้เรื่องของเทคนิคการทำสมาธิแบบใหม่ๆที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนยกตัวอย่างเช่น การฝึกการควบคุมลมหายใจแบบปราณายามะหรือการทำสมาธิในแบบที่แตกต่างจากที่ตนเองเคยรู้จักหรือเคยเรียนรู้มาก่อน แล้วก็รีบฝึกโดยไม่ฟังคำแนะนำใดๆให้ละเอียดก่อน เมื่อไม่เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับหรือไม่มีความเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วรีบไปฝึก แล้วก็ไม่นานนะครับก็ต้องละทิ้งการปฏิบัตินั้นเพราะรู้สึกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ได้เห็นผลในทันทีหรือไม่ทันใจของตนเอง ทีนี้ล่ะครับผู้ฝึกก็จะสูญเสียความตั้งใจ และไม่นานนักก็จะรู้สึกเบื่อแล้วก็จะละทิ้งการปฏิบัตินั้นๆไปและที่สำคัญก็จะหลีกเลี่ยงที่จะฟังผู้ที่จะแนะนำเพิ่มเติมให้เข้าใจ แต่พอเวลาผ่านไปไม่นาน พอมาเจอเรื่องของการฝึกการปลุกพลังกุณฑาลินีอีกหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับที่ตนเองนั้นรู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ ก็จะกลับมารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีแรงบันดาลใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่แทนที่จะฟังคำแนะนำให้ครบถ้วนที่ควรจะฟังก่อนก็ไม่ฟังแล้วก็รีบฝึกรีบปฏิบัติซึ่งบางทีนะครับก็อาจจะมองข้ามขั้นตอนบางอย่างไปทำให้รู้สึกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ได้ผลอะไรเลยเป็นการเสียเวลาแล้วก็ละทิ้งไปอีกเช่นกันครับเหมือนตอนแรก จริงๆแล้วนะครับทุกวันนี้ศาสตร์เหล่านี้ท่านสามารถหาความรู้ได้มากมายเลยครับทั้งทางหนังสือจากครูเฉพาะทางหรือแม้กระทั่งทางอินเทอร์เน็ตซึ่งมีแนวทางอันหลากหลายมากมายเลยนะครับบางส่วนก็อาจจะเป็นของแท้แล้วก็ทรงพลังแต่ในบางส่วนอาจจะไม่มีประโยชน์ใดๆเลยครับ ดังนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเมื่อเราพยายามหาข้อมูลของสิ่งเหล่านี้ทางอินเทอร์เน็ตซึ่งมันมีอยู่มากมายหลายข้อมูลเลยครับ อันนี้ก็ต้องทดลองด้วยความอดทนแล้วก็หาคำตอบเอาเองในบางครั้ง เพราะบางทีนั้นเราก็ไม่สามารถประเมินได้ว่าผู้สอนท่านนั้นหรือผู้สอนเหล่านั้นเป็นผู้ที่รู้จริงหรือไม่ ทีนี้กลับมาเรื่องของชาวนากันต่อครับซึ่งหลังจากขุดหลุมแล้วหลุมเล่ามากมายจนพรุนไปหมด เขาก็ยังไม่เจอสิ่งใดๆในก้นหลุมที่เขาขุดเลย แล้วเขาก็สรุปเอาเองในหัวว่า สมบัตินั้นๆน่ะอาจจะถูกฝังอยู่ลึกมากกว่านี้ก็เป็นได้ ดังนั้น แทนที่จะขุดหลุมตื้นๆแบบที่ผ่านมา เขาก็เลยตัดสินใจที่จะขุดหลุมใหม่ให้ลึกกว่าเดิมแล้วก็ลึกขึ้นเรื่อยๆ พอลึกมากพอแล้วไม่เจอก็ย้ายไปขุดที่ใหม่เพื่อที่จะหาสมบัติที่ซ่อนอยู่อย่างที่ ฤาษีได้พูดเอาไว้ ในเรื่องนี้นะครับท่านก็จะเห็นได้ว่าการขุดหลุมให้ลึกพอนั้นน่ะ เป็นความคิดที่ดีครับถ้าจะหาสมบัติหรือหาบางสิ่งบางอย่างที่ท่านคิดว่ามันถูกฝังอยู่ใต้ดินจริงๆ แต่การขุดให้ถูกที่นั้นต่างหากละครับที่มีความสำคัญแล้วที่สำคัญชาวนาไม่รู้ที่ตั้งของสมบัติที่ว่านั้นด้วยซ้ำเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าสมบัติที่ว่านี้มันเป็นทองเป็นเพชรนินจินดาหรือเป็นเงินเรื่องนี้ก็แสดงให้เราเห็นว่าเรานั้นต้องมีความชัดเจนอย่างมากเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังค้นหาในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ นั่นก็คือความสุขใจที่แท้จริง แล้วนั่นก็หมายความว่าเราต้องรู้ว่าเราจะหาสิ่งนี้ได้ที่ไหนมันจึงจะทำให้ความพยายามนั้นๆนะครับสำลิดผลด้วย ความสำเร็จในการพบขุมทรัพย์อันล้ำค่าทางจิตวิญญาณนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องของความพยายามอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่ความพยายามของเรานั้นนั้นต้องได้รับคำชี้แนะที่เหมาะสมด้วย ระหว่างที่ชาวนากำลังขุดหลุมลึกมากมายจนเริ่มอารมณ์เสียแล้วก็โกรธ ฤาษีผู้นั้นก็ได้เดินผ่านมา และเห็นหลุมมากมายถูกขุดไว้ ฤาษีจึงได้เดินไปดูที่หลุมเหล่านั้น แล้วก็พบว่าชาวนาผู้นั้น กำลังขุดหลุมอยู่จนหมดแรง และก็นั่งพักอยู่ที่ก้นหลุมนั้น เกิดอะไรขึ้นเล่าท่านชาวนา ฤาษีผู้นั้นเอ่ยปากถาม ชาวนาได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนั้นก็เริ่มหงุดหงิดแล้วก็บ่นถึงความผิดหวังและความล้มเหลวในการที่จะขุดหาสมบัติอย่างที่ฤาษีได้แนะนำมา เมื่อฤาษีได้ยินเช่นนั้นถึงกับหัวเราะออกมาแล้วก็พูดต่อไปว่า สมบัตินั้นมันไม่ได้ซ่อนอยู่ในดิน มันอยู่ในตัวของท่านต่างหากเล่าท่านชาวนา ที่มาของความสุขทางจิตใจและความพอใจและความสงบที่แท้จริงนั้น มันซ่อนเร้นอยู่ภายในจิตใจของท่านเองต่างหาก ท่านต้องลองค้นหาจากภายในเท่านั้น ท่านต้องเรียนรู้ที่จะฝึกการถามตนเองและการทำสมาธิเพื่อค้นหา และก็จงหยุดความพยายามที่ไร้ประโยชน์นั้นทั้งหมด แล้วไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ให้สะอาดแล้วกลับมาหาฉันฉันจะได้บอกถึงวิธีค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่นั้น ชาวนาไม่มีวันที่จะขุดเจอสิ่งใดหรอกครับ ไม่ว่าจะขุดหลุมมากเท่าไร หรือลึกเท่าใด เพราะว่าเขาขุดผิดที่เท่านั้นเอง นั่นก็หมายความว่าคนเรานั้นนะครับจะไม่มีทางพบความสุขทางจิตวิญญาณที่แท้จริงได้โดยผ่านกิจกรรมทางโลกประเภทต่างๆเพราะเรานั้นส่วนใหญ่มักมองผิดที่ซึ่งก็เหมือนกับชาวนาครับต้องได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องจากฤาษี ซึ่งการเดินทางทางจิตวิญญาณของเราก็ต้องได้รับการสอนหรือการแนะนำอย่างถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับก้าวแรกของการฝึกสิ่งต่างๆทางด้านจิตวิญญาณเพื่อให้เริ่มต้นในทิศทางที่ถูกต้องครับ และเรื่องเล่าของชาวนานี้นะครับเขาก็ได้บอกเอาไว้สี่ขั้นตอนครับที่จำเป็นสำหรับการเริ่มต้นในการศึกษาเรื่องทางจิตวิญญาณ สี่ขั้นตอนที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ขั้นตอนแรกก็คือ ท่านต้องตระหนักรู้ก่อนว่าไอ้กิจกรรมทางโลกใดๆก็แล้วแต่และไม่ว่าจะพยายามมากเท่าใดก็ตามจะไม่มีวันนำพาให้ท่าน ไปสู่ความสงบและก็ความสุขความพึงพอใจได้อย่างแท้จริง เหมือนกับชาวนานั่นแหละครับที่ในที่สุดแล้วการขุดหลุมมากมายและไม่ว่าจะลึกสักเพียงใดก็ไร้ซึ่งประโยชน์ ขั้นที่สองนะครับท่านต้องลดอคติแล้วก็ปล่อยวางละความอยากเพรียบพร้อมสมบูรณ์แบบอย่ายึดติดและโดยเฉพาะ ละความพยายามในการที่จะพยายามแสวงหาความสุขโดยผ่านกิจกรรมใดๆทางโลกเพราะว่าไม่ว่าจะทำอย่างไรนะครับก็ไม่มีทางพบกับความสุขทางจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์อย่างแน่นอน ขั้นที่สาม ท่านต้องมีความพร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็มีความตั้งมั่นที่จะพัฒนาตนเองเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณแล้วไม่ยอมเลิกล้มอย่างง่ายๆครับ ขั้นตอนที่สี่ขั้นสุดท้ายนะครับ ท่านต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะหลุดพ้นเพื่อการรู้แจ้ง และเพื่อค้นหาที่มาของความสุขและความพึงพอใจที่อยู่ภายในตนเองอย่างแท้จริง เหมือนกับชาวนาที่ได้รับรู้แล้วว่าสิ่งที่ทำผ่านมานั้นนะครับ ไม่อาจจะพาไปพบสมบัติใดๆ จึงได้กลับไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่และพร้อมที่จะรับฟังฤาษีแนะนำทางที่ถูกต้องเพิ่มเติมให้ ทั้งสี่ข้อนี้นะครับ จะขาดไม่ได้เลยสักข้อสำหรับการที่เราจะศึกษาแล้วก็ปฏิบัติทางด้านจิตวิญญาณ การขาดข้อใดข้อหนึ่งนั้น อาจจะเกิดความล้มเหลวได้ครับ เหมือนกับคำสอนของฤาษีผู้หนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเคยกล่าวเอาไว้ว่า ของขวัญอันมีค่าที่สุดที่มนุษย์ได้รับจากพระเจ้าก็คือ การได้เกิดเป็นมนุษย์ ความปรารถนาที่จะหลุดพ้น และการเข้าถึงครูผู้ทรงคุณวุฒิ การเกิดเป็นมนุษย์นั้นนะครับว่ากันว่าเป็นเรื่องยาก ถึงแม้ว่าเราไม่เคยคิดถึงข้อนี้ ตามคัมภีร์ปุราณโบราณของทางฮินดูก็ได้กล่าวไว้นะครับว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น เป็นเพียงความเป็นไปได้หนึ่งใน แปดจุดสี่ ล้านสายพันธุ์ที่แตกต่างกัน และตามวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ครับ มนุษย์นั้นก็ถือว่าเป็นสปีชีส์ที่ก้าวหน้าที่สุดในโลก เพราะมีการวิวัฒนาการที่ซับซ้อน กินเวลายาวนานถึง สี่พัน ล้านปี ไม่ว่าอย่างไรก็ดี การเกิดเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นพรแก่เราครับ และด้วยพลังทางสติปัญญา และความคิดที่สร้างสรรค์ ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นๆ จะมีเท่าเรา อย่างไรก็ดี ถึงแม้มนุษย์จะมีวิวัฒนาการที่สูง แต่ก็ดูเหมือนน้อยคนนัก ที่จะรู้ถึงความจริงที่ว่า ความพยายามทางโลก เพื่อที่จะค้นหาความสุขอันแท้จริงนั้น ไม่สามารถจะเป็นไปได้ครับ แต่ก็ยังมีคนจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ได้รับรู้และเข้าใจถึงการแสวงหาความสุขที่แท้จริงจากภายในตนเองได้ โดยการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ หรือเรียกง่ายๆว่าปฏิบัติทางธรรมนี่แหละครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับในภาษาฮินดีเขาจะเรียกว่ามุมุกชู หรือแปลได้ว่าผู้ปรารถนาโมกขะ หรือปรารถนาที่จะพ้นทุกข์นั่นเองครับ ในคัมภีร์ภควคีตานะครับ ศรีกฤษณะก็ได้เคยพรรณนาไว้ว่า ท่ามกลางผู้คนนับพัน อาจจะมีคนหนึ่ง ซึ่งพยายามที่จะดิ้นรนเพื่ออิสรภาพให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ตามคำกล่าวของศรีกฤษณะนั้นนะครับ โอกาสของการเป็นมุมุกชูนั้น มีประมาณแค่หนึ่งในพันเท่านั้นเอง และการที่ท่านกำลังฟังคลิปนี้อยู่นะครับ มาถึงท่อนนี้แล้ว มันก็บ่งบอกว่า ท่านอาจจะเป็นหนึ่งในพันนั้นก็ได้ครับ เหมือนกับชาวนาที่ตอนหลังนะครับ เขาก็เข้าใจแล้วว่า ความพยายามที่จะปลูกข้าวไว้เพื่อเลี้ยงคน และไว้เพื่อบริจาคให้ผู้อื่น แบบไม่จบไม่สิ้นอย่างเดียวนั้น มันไม่มีวันที่จะสร้างความสุขที่แท้จริงให้กับเขาได้ครับ แต่หลังจากที่เขาได้รับคำแนะนำทางด้านจิตวิญญาณจากฤาษีผู้นั้นแล้วในที่สุดเขาก็ได้ค้นพบแหล่งความสุขที่แท้จริงในตนเองเข้าใจจิตใจตนเองมากขึ้นและก็ทันต่อการปรุงแต่งของจิตของตนเองจนรู้แจ้ง จนปราศจากความทุกข์เหมือนตอนแรก หลังจากนั้นนะครับเขาก็สามารถที่จะทำงานปลูกข้าวของเขาในนาของเขาต่อไปเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวและก็ช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนขาดแคลนได้บ้างในบางครั้งได้อย่างมีความสุขกว่าเดิม โดยที่ไม่รู้สึกหนักใจหรือขุ่นเคืองใจใดๆชาวนาผู้นั้นถึงแม้ว่าความพยายามของเขานะครับจะถูกชี้ทางให้เข้าใจอย่างผิดๆอย่างในตอนแรก และจากพรทั้งสามข้อที่กล่าวมานั้นนอกจากการจะได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วและความปรารถนาที่จะเป็นอิสระจากความทุกข์หรือการหลุดพ้น ข้อที่สามก็คือการได้เข้าถึงนักปราชญ์ผู้ทรงคุณวุฒิหรือที่คำฮินดูเรียกว่า มหาปุรชาหรือแปลได้ว่าผู้รู้แจ้งและรู้จริง ดังนั้นการหาผู้ที่รู้จริงเกี่ยวกับศาสตร์ต่างๆที่เราต้องการเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณนั้นหายาก แต่ถ้าได้พบแล้วคำแนะนำของครูผู้ที่เอาใจใส่ก็จะสามารถพาท่านไปพบกับสมบัติอันล้ำค่าหรืออาตมะ ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวตนของท่านที่เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขถือเป็นขุมทรัพย์อันเป็นอริยมรรคของท่านเองครับนมัสเต